ว่าเป็นไงครับแม่
น้องเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะมาเล่นอยู่ตรงร่มไม้นี้แถวๆอ่างนี้ทุกวันนะคะ
อืม
พี่สาวก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงแค่บ้านตัวเองอันนี้คือบ้านน้องสาวค่ะ
อืม
แล้วพี่สาวเผลอหลับไปประมาณ30 นาที ช่วงนั้นก็ถ้าตื่นขึ้นมาก็ประมาณ9:30ที่พี่หลับไปนะ
อืม
แล้ว พอตื่นขึ้นมาไม่เห็นน้องก็เริ่มหาประมาณ15 นาทีญาติๆก็เริ่มมาช่วยกันหาแล้วทีนี้ก็ เริ่มลามไปถึงชาวบ้านก็มาหาทุกคนประมาณ10 โมงนี่คือ คนมาประมาณ100-200เลยค่ะ
เราหาตั้งแต่วันเมื่อวานนี้เนาะ
ค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ 9:30ค่ะ
ครับ จนถึงป่านนี้
จนถึงป่านนี้จะค่ำอีกแล้วค่ะ
ครับอืม ก็หลังจากที่หาไม่เจอแล้วก็ต้องมาพึ่งไสยศาสตร์เนาะแม่เนาะครับ
ค่ะ ทั้งหาทั้งพึ่งไสยศาสตร์ร่วมกันไปเลยค่ะ
อืม ยังคาดหวังว่าน้องต้องมีชีวิตอยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่ต้องหวังค่ะ
ครับครับ
ถึงแม้จะเหลือน้อยแม่ก็ต้องหวังค่ะ
ครับผม
ครั้งสุดท้ายก็คือ 70% นั่นแหละค่ะ แม่ก็ดูจากในข่าวล่ะค่ะเพิ่นว่า 70% แม่ก็ต้องฟังค่ะ ค่ะ แม่คิดว่าตำรวจเพิ่นก็ทำเต็มที่ค่ะ ในฐานะที่แม่เป็นชาวบ้านที่สืบหาหยังเองก็บ่ได้ได้แต่ให้ความร่วมมือ ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดให้แม่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องหวังนำเพิ่นล่ะค่ะ อันนี้แม่ต้องให้ตำรวจเป็นคนตอบค่ะ 70% ก็ตำรวจเป็นคนบอกอีก30แม่ก็บ่สามารถสิบอกได้ค่ะ ค่ะ กระแสสังคมที่ว่าครอบครัวมีส่วนหรือเปล่า สิให้ตอบว่าจั่งใดดี เรื่องกระแสสังคมเนาะก็แล้วแต่คนสิมองค่ะเพราะว่าหลายคนมันก็หลายความคิด แต่ก็อยากให้เห็นใจคนเป็นแม่เนี่ยค่ะนอกจากลูกตายแล้วยังต้องมาตอบคำถามที่แทบสิบ่แม่นคำถามมันเป็นคำด่าซะมากกว่า ให้คิดว่าถ้าเจ้าเป็นแม่คือข้อยเจ้าสิคิดจั่งใด ว่า แม่เป็นห่วงน้องสดิ้งหลายค่ะ ถ้าเกิดว่าคนร้ายมันรู้ว่าน้องบ่ได้หลับสิเกิดหยังขึ้นกับสดิ้ง ค่ะแม่ก็ปล่อยให้ข่าวออกมาว่าน้องหลับตลอด เพราะว่าเป็นห่วงความ ปลอดภัยของลูกน่ะ ถ้าเกิดว่าคนร้ายมันดูข่าวอยู่มันรู้ว่าสดิ้งบ่ได้หลับ มันสิคิดจั่งใด
น้องถูกทำร้ายหรือว่าอะไรแบบนี้ครับ
ผมไม่ได้พูดนะผมเชื่อว่าผมไม่ได้พูดประโยคพวกนั้น
ล่าสุดวันนี้ พ่อแม่น้องชมพู่ก็มาแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงครับผมอยากจะ
ก็ถ้าพ่อแม่เขากล้าที่จะมาพูดผ่านสื่อนะ
ครับ
คือพูดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในครอบครัว ว่ามันมีอะไรบ้าง ให้ทุกคนเขารู้ว่าประเด็นแบบนี้เรื่องขัดแย้งแค่นี้ มันจะทำให้ต้องมาระวังหรือระแวงคนที่เป็นญาติกันเนี่ยมันสมควรแล้วหรือที่จะพูดแบบนั้น
ลุงเคยบอกผมว่าลุงอยากจะพูดให้เขามาพูดต่อหน้าลุงใช่ไหมครับ
ครับ
สมมตินะครับสมมติถ้าเขาแบบไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้าและพูดกับเราต่อหน้าเนี่ยครับ
ก็มันขึ้นอยู่กับเขาอะนะเพราะความจริงมันต้องปรากฏอะว่าเราอะคนในครอบครัวเรา มีปัญหาอะไรกัน ต้องพูดให้รู้จักให้ทุกคนรู้จักว่ามันเกิดข้อขัดแย้งกับใครภายในครอบครัวมันใช่ผมหรือเปล่าก็ให้แม่เปิดโอกาสให้แม่เขาพูดอะ
เปิดโอกาสถ้าเขาไม่พูดอีกแล้วครับผม
ถ้าเขาไม่พูดมันก็สิทธิ์ของเขาอะครับ
เราจะทำยังไงครับเพราะว่าเขาตั้งประเด็นสงสัยมาที่เรา
จุดที่แม่เขาสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องไทม์ไลน์ผมนะผมเขาบอกว่าสงสัยเรื่องเวลาผมก็บอกแล้วอย่าไปกินสื่อมาก ดูความจริงว่าชีวิตประจำวันที่เราทำนะมันจริงเหมือนกับในสื่อไหม
เขาสงสัยไทม์ไลน์เราแล้วเราสงสัยไทม์ไลน์เขากันบ้างไหมครับผม
ผมก็คงไม่ไปสงสัยกันหรอก เพราะเห็นเขาบอกว่าเขาพูดความจริงมีพยาน
เพราะมันก็มีบางครั้งที่เขาบอกว่าวันที่เผาศพน้องบอกว่าลุงไม่ได้ไปเผาศพทั้งที่ลุงก็ไปยืนดูตอนเผาเชิงตะเกาะเชิงฟอนอยู่ครับ
เขาอยู่จนถึงวาระสุดท้ายหรือเปล่า
มาอีกเรื่อง ที่ว่าพ่อแม่น้องชมพู่ เรื่องน้องสดิ้งครับอันนี้ถามในมุมมองของที่ว่าน้องสดิ้งบอกว่ามีคนบังคับให้พูดว่าน้องหลับในความคิดเรานี้
ก็ต้องขึ้นอยู่กับ พยานแวดล้อมนะ ว่าเขาพูดความจริงกันหรือเปล่าอันนี้ต้องให้น้องสดิ้งอ่ะคนเปิดเผยครับว่ามีข่าวออกมาแบบนั้น
สมมตินะครับสมมติว่าเป็นแม่เขาที่บอกให้สดิ้งพูดแบบนี้ในความคิดของลุงคือลุงคิดยังไงครับ
ผมคงไม่ไปกล่าวอ้างนะเพราะว่าเราจะพูดลอยๆไม่ได้ ไม่มีหลักฐาน
แล้วเมื่อคืนนี้คุยกับป้าแตนยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้คุยครับเพราะว่าคุยกันแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้พูด ประเด็นที่ผมอยากจะพูด ได้พูดออกไปแล้ว ก็วันนี้ก็สบายๆคือปล่อยให้เป็นฝ่ายพ่อแม่เขาได้พูดบ้าง
วันนี้เราจะไปนั่งร่วมรายการหรือว่าจะไปยืนดูเขาจัดรายการเขา
ก็ถ้า ทางทีมงานนักข่าวผมเชื่อว่าเขาคงต้องให้เข้าไปครับเพราะว่าต้องให้ทุกคนได้ เคลียร์เรื่องไทม์ไลน์ตัวเอง
สมมตินะครับสมมติถ้าลุงเข้าไปแล้วเขาเดินหนีออกมาลุงจะทำ
ผมเชื่อว่าเขาคงไม่เสียมารยาทกัน
มีอะไรจะถามไหม
ป้าแตนเคยเลี้ยงน้องไอ้สดิ้งบ่แต่เป็นแต่น้อยเป็นจังไดเนี่ยอยากให้เล่ามาให้ฟังหน่อยครับ
แต่น้อยบ่ได้เลี้ยงจ้ะเพราะว่าก็คือเกิดอะไรก็ต้องโอมจริงๆอ่ะแกเขาก็กลับมาแค่ช่วงเทศกาลเพราะสมัยนั้นน่ะป้าอยู่กรุงเทพตอนนั้นน่ะทำงานอยู่กรุงเทพอยู่
ครับ ครับ
สมัยกลับมาปีใหม่สงกรานต์ปกติเห็นร้านก็กินเลี้ยงกินหยังกันธรรมดาก็กลับกรุงเทพบ่ได้เลี้ยงสดิ้งจ้ะ
ทีนี้ที่มีข่าวที่ว่าน้ำหลังที่ว่าแม่ชมพู่เนี่ยว่าที่เราแวกลุงพลในเรื่องของก็เอาดึงพยายามดึงออกก่อนเดือนหนึงเป็นจังไดมีความรู้สึกจังได
ก็ บ่อยากคิดหยังหลายจ้ะเพราะว่าเฮา มันความบริสุทธิ์ใจของเฮาหรือเฮาบ่ได้เคยคิดหยังอะนะเฮาก็เลยน้องสิว่าหยังก็ตามเฮาบ่ได้คิดตรงนั้นมันมาอยู่ในหัวเฮาเลยอะนะเอาง่ายๆแต่ว่าน้องสิเอามาคิดแบบใดน่ะ ในช่วงใดนั้นเฮาก็ตอบแทนเขาบ่ได้นะ แต่ว่าป้ากับลุงนี่คือมันบ่มีความคิดสกปรกแบบนั้นเลยกับลูกกับหลานเอาง่ายๆ
แล้วทีนี้หลังจากเข้าไปวัดผาแอกวัดน่ะเฮ็ดสาบานแล้วเนี่ย มีความรู้สึกจังไดดีขึ้นบ่จังไดครับ
ก็เฮาก็ ความจริงเข้ามาสาบานนี่เขาสิออกสื่อออกข่าวทุกครั้งเลยนะลุงสิไปสาบานตลอดหลาย ว่านี่ก็สาบานอะไรกลุ่มนี้ก็มาประทานก็จะให้ไปเฮ็ดอีกก็สาบานอีก มันบ่ได้ความรู้สึกเฮาคือถ้าเฮามีความจริงในตัวเฮาแล้วนะจะสาบานกี่ครั้งก็ได้ ความจริงมันอยู่กับตัวเฮาอยู่แล้วเฮาบ่ต้องไปคิดกังวลหยังเลย
อยากให้